ทศชาติชาดก เรื่อง มโหสถบัณฑิต ผู้ยิ่งด้วยปัญญาบารมี ตอนที่ 64 จากตอนที่แล้ว มโหสถบัณฑิต ได้ชัยชนะในการโต้วาทะอย่างงดงาม ก็ยิ่งเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าวิเทหราชมากยิ่งขึ้น ท้าวเธอทรงรักและเมตตาในมโหสถยิ่งนัก เสมือนหนึ่งเป็นพระราชโอรสของพระองค์เอง ครั้นต่อมา มโหสถเจริญวัยได้16 ปี เป็นหนุ่มน้อยรูปงาม สง่าผ่าเผย ทั้งรุ่งเรืองด้วยปัญญา พระนางอุทุมพรเทวีจึงทรงดำริว่า มโหสถน้องชายของเราเนี่ย ได้เติบโตเป็นหนุ่มแล้ว สมควรที่เธอจะมีคู่ครองได้แล้ว จึงมีรับสั่งให้เรียกมโหสถบัณฑิต มาเข้าเฝ้าถึงพระตำหนัก ทรงหารือกับมโหสถว่า บัดนี้นะ น้องก็โตเป็นหนุ่มแล้ว พี่คิดว่าถึงเวลาที่น้องน่ะ ควรจะมีคู่ครองเสียที หากว่าน้องยินดีเนี่ย พี่ก็จะเลือกหญิงงามมาให้ จะได้เป็นคู่เชิดชูสิริของน้องอย่างไรล่ะ มโหสถซาบซึ้งในความปรารถนาดีของพระนาง แต่เกรงว่าหญิงที่พระนางหามาให้ จะไม่ถูกใจ จึงร้องขอว่า จะขอเลือกหญิงนั้นด้วยตนเอง ครั้นได้รับความยินยอมจากพระนางแล้วจึงทูลลากลับ รุ่งเช้า จึงปลอมตัวเป็นช่างชุน มุ่งสู่บ้านอุตรยวมัจจคาม ในตอนสายของวันนั้น ก็ได้เดินสวนทางกับธิดาสาวของตระกูลเศรษฐีเก่า ผู้สมบูรณ์ด้วยบุญยลักษณะ ซึ่งบัดนี้ได้ตกยาก นางกำลังนำข้าวต้ม ไปส่งให้บิดาซึ่งกำลังไถนาอยู่ ก็รู้สึกพึงพอใจ ฝ่ายนางก็รู้สึกต้องตาในมโหสถเช่นเดียวกัน เมื่อทั้งสองฝ่ายต่างคิดเห็นตรงกันเช่นนี้ หากว่าได้สนทนากันสักครู่หนึ่ง ก็คงจะถูกใจกันเป็นแน่ มโหสถ ซึ่งปลอมตัวมาในรูปช่างชุนหนุ่ม จ้องมองดูนางอย่างไม่กระพริบตา พลางคิดในใจว่า ขึ้นชื่อว่าบุรุษเนี่ย ย่อมต้องให้เกียรติสตรีเสมอ ดังนั้นเราควรจะทักนางก่อน คิดดังนี้แล้วก็กำมือขึ้นข้างหนึ่ง แล้วชูออกมาข้างหน้า เพื่อที่จะทดสอบเชาวปัญญา แล้วมโหสถก็ไม่ผิดหวังจริงๆเพราะเพียงแค่นางได้เห็นกิริยาของช่างชุนเท่านั้น นางก็รู้ทันทีว่า ชายผู้นี้น่ะกำลังถามนางว่า นางมีสามีแล้วหรือยัง นางรีบหยุดยืน พร้อมกับแบมือออกไปข้างหน้า แล้วก็นิ่งอยู่ครู่หนึ่ง โดยที่ไม่ได้กล่าวอะไรเลย มโหสถ เห็นนางแบมือก็รู้ทันทีว่า นางน่ะยังไม่มีสามี เพราะการแบมือเท่ากับบอกว่า นางยังไม่ได้อยู่ในบังคับของใคร ยังเป็นอิสระแก่ตนอยู่ มโหสถทราบความหมายนั้นแล้ว ก็ยิ้มด้วยความดีใจ ดำริในใจว่า ความเป็นผู้มีปัญญาน่ะ จะพึงรู้ได้ในยามสนทนา ดีละ เราจะถามนางก่อน คิดดังนี้แล้วก็รีบเดินเข้าไปใกล้นาง แล้วถามว่า ขอโทษเถอะนะน้องหญิง เธอชื่ออะไรหรือ นางถูกถามตรงๆ แต่ก็หาได้ตอบในทันทีไม่ กลับกล่าวเป็นปริศนาสั้นๆว่า นายท่าน สิ่งใดที่ไม่มีแก่ดิฉัน ทั้งในอดีต ในอนาคต และปัจจุบัน นั่นแหละเป็นชื่อของดิฉัน อ้อ ความไม่ตายนั่นเอง สิ่งที่ไม่ตายน่ะย่อมไม่มีอยู่ในโลก มโหสถอุทานเบาๆ แล้วจึงกล่าวว่า ถ้าเช่นนั้น เธอชื่ออมราที่แปลว่าไม่ตายใช่หรือไม่ ถูกแล้วจ้ะนาย นางอมราตอบด้วยน้ำเสียงกังวาน พร้อมทั้งคิดไปไกลว่า ชายหนุ่มผู้นี้น่ะ ช่างเฉลียวฉลาดกว่าใครที่เราเคยเห็นมามากนัก ถ้าหากได้เขาเป็นคู่ครองชีวิตเนี่ย เราคงจะมีความสุขไม่น้อยเลย ขณะเดียวกันนั้น เสียงของมโหสถก็ดังขึ้น ในลักษณะชวนคุยต่อว่า แล้วเธอจะนำข้าวต้มไปให้ใครกันเล่า ดิฉันก็จะนำไปให้เทวดาองค์แรกนะสิ นางอมราตอบ มโหสถใคร่ครวญว่า บิดามารดาเนี่ยชื่อว่าเป็นดั่งบุรพเทพ คือเทวดาองค์แรกของบุตร ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย ผู้ที่ออกไปทำการงานนอกบ้าน ก็ควรจะเป็นบิดามากกว่า ครั้นแล้วจึงกล่าวกับนางว่า เธอน่ะ คงนำข้าวต้มไปส่งให้บิดากระมัง นางอมราก็รับว่า ถูกแล้วจ้ะนาย ดิฉันกำลังนำข้าวต้มไปส่งให้บิดา ก็บิดาของเธอเนี่ยกำลังทำงานอะไรอยู่หรือ มโหสถซักอีก นางอมรายิ้มแล้วตอบเป็นปริศนาอีกว่า บิดาของดิฉันน่ะ กำลังทำสิ่งหนึ่งให้เป็นสองส่วนจ้ะ มโหสถฟังคำตอบนั้นแล้วก็ทราบในทันทีว่าการทำสิ่งหนึ่งให้เป็นสองส่วน ก็คือการไถนานั่นเอง เพราะเมื่อไถไปได้รอยเดียว แต่เนื้อดินกลับแยกออกเป็นสอง เขาจึงถามนางว่า บิดาของเธอเนี่ยกำลังไถนาอยู่ใช่ไหม ใช่แล้วจ้ะ บิดาของฉันน่ะไถนาอยู่ในที่ที่ผู้คนไปครั้งเดียว แล้วก็ไม่กลับมาอีก บิดาของดิฉันน่ะ ไปไถนาอยู่ใกล้ๆที่นั้นแหละจ้ะ ใกล้ป่าช้าน่ะหรือ ถูกต้องแล้วจ้ะ ป่าช้าน่ะเป็นที่อันใครๆไปแล้วย่อมไม่กลับมาอีกแน่แท้ แล้ววันนี้เธอจะกลับหรือไม่ล่ะ มโหสถย้อนถามนาง นางอมราตอบทันทีว่า นายจ๊ะ การกลับหรือไม่กลับของดิฉันเนี่ยขึ้นอยู่กับว่า สิ่งนั้นจะมาหรือไม่มา คือถ้ามาเนี่ยดิฉันก็จะยังไม่กลับ เมื่อไม่มาดิฉันจึงจะกลับ มโหสถได้ฟังคำของนางจึงเอ่ยขึ้นว่า เห็นทีว่าบิดาของเธอเนี่ยคงไถนาใกล้ฝั่งแม่น้ำสินะ ในเวลาที่น้ำหลากมาเนี่ย เธอก็จะยังไม่กลับบ้าน เพราะต้องรอจนกว่าน้ำลด จึงจะข้ามแม่น้ำมาได้ แต่หากว่าน้ำไม่หลากมา เธอจึงจะกลับบ้านได้อย่างสบาย ถูกแล้วจ้ะนาย นางอมราตอบ หลังจากที่ได้สนทนากันมาพอสมควร มโหสถก็พอจะหยั่งรู้ว่า นางอมราน่ะเป็นหญิงที่มีความฉลาดหลักแหลมอยู่ไม่น้อย อีกทั้งไหวพริบปฏิภาณของนางเนี่ยก็ว่องไว ต่างจากหญิงทั่วไป ครั้นมั่นใจในตัวนางเช่นนี้แล้ว มโหสถก็มิได้ถามอะไรอีก เอาแต่จ้องมองดูนางด้วยความพึงพอใจ ส่วนว่ามโหสถจะได้นางมาเป็นคู่ครองด้วยวิธีการใดนั้น โปรดติดตามตอนต่อไป